แพท ณปภาเคลียร์ดราม่าซ่อนรูปพี ย้อนถามชาวเน็ตงานนี้มีสะดุ้ง เมื่อถูกถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างเรื่องราวของแพท ณปภาและเบนซ์เรซซิ่ง จนกระทั่งชาวเน็ตหลายคนตั้งคำถาม แม่จะทิ้งหนุ่มใหม่รุ่นน้องหรือไม่ นอกจากนี้พบว่ามีชาวเน็ตรายหนึ่งได้คอมเมนต์กลางไอจีแม่แพทว่า แอบน้อยใจแม่เอารูปพ่อพีที่ถ่ายด้วยกันที่อิตาลีออกหมดทุกโพสต์เลย อย่าทำร้ายจิตใจพ่อพีนะ แต่ยังไงก็รักและเป็นกำลังใจให้แม่แพทเสมอ เศร้านะพ่อพีคือคนที่เข้ามาเติมเต็มทุกอย่าง น้อยนะจะเจอคนแบบพ่อพี และล่าสุดเพื่อนสนิทของแม่แพท ณปภา อย่างเจนจินดาก็ได้ออกมาอัดคลิปลงใน ติ๊กต็อก พูดถึงประเด็นนี้แล้ว โดยบอกว่าเรื่องนี้ยกหูโทรหาแพทแล้วแพทเผยว่าที่ผ่านมาไม่เคยลงรูปพ่อพีลงในอินสตาแกรมเลย ฝากถามคนเม้นหน่อยว่าไปเอาข้อมูลมาจากไหน ได้ติดตามแพทจริงไหม แพทไม่เคยลงรูปเปิดตัวพ่อพีในอินสตาแกรม แต่ในติ๊กต็อกมีแน่นอนไม่เคยลบ ในอินสตาแกรมแพทฝากถามว่ามีหรอ ไม่เคยลงรูปคู่พ่อพี เม้นแบบนี้ไปเอาข้อมูลมาจากไหน ติดตามแพทจริงหรือเปล่า